สวัสดีครับผม FLUKE WARAWut โมทิมครับ อายุ ยี่สิบหก ปีครับตำแหน่งกองกลางครับเล่นเชียงรายยูไนเต็ดครับจันทบุรี เอฟ ซี เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ครับแล้วก็โปลิศเทโรล่าสุดครับ รู้สึก กดดันนะเพราะว่าบางกอกเป็น ทีมใหญ่ครับแล้วก็ ในปีที่ผ่านมาก็อยู่ติดหนึ่งในหก ของของตารางมานานครับดีใจครับแล้วก็เป็นเกียรติมากครับที่ได้มาอยู่ในทีมนี้ครับเป้าหมายส่วนตัวก็อยากทำฟอร์มตัวเองให้ดีที่สุดครับ แล้วก็อยากพาทีมขึ้นไปในไทยลีกหนึ่งให้ได้ครับ
ครับ iPhone หรือ Android ครับ
iPhone ครับเพราะว่าใช้มาตลอดครับ
ไอ จี หรือ Facebook ครับ
เฟซบุ๊กครับเล่น Facebook ตลอดมากกว่า ไอ จี ครับ <laughs> Direct ไม่ได้ครับ มี จี พี เอส ติดตัว
ไทยหรือญี่ปุ่นครับ
ไทยครับญี่ปุ่นน่าจะคุยไม่รู้เรื่องครับ
แล้วถ้าเป็นหนังนะครับ
ถ้าเป็นหนังขอดูญี่ปุ่นดีกว่าครับ
พับจี หรือ อาร์ โอ วี ครับ
อาร์ โอ วี ครับ พับ จี เล่นไม่เป็นครับ
อ่า Netflix หรือ TikTok ครับ
TikTok ครับสาวเต้นเยอะดีครับ
หรือบางกอกครับ
บางกอกครับเพราะใส่เสื้อบางกอกอยู่ครับ โอเคครับ
โอเคประมาณนี้ขอบคุณครับ
เอาเอา